สวัสดีครับ อยู่กับช่องบอลกุ๊กกูนะครับ อันนี้เฮาใส่ขี้ไก่มาแต่โคราชนะครับ มาลงอยู่อำเภอคูเมืองนะครับ ร้านอึ้งเฮงฮวดหลีนะครับ หรือเฮียหนอนนะครับ สาขาอำเภอคูเมืองนะครับ สำนักงานใหญ่อยู่อำเภอสตึกนะครับ ครับผม ใส่ขี้ไก่เต็มทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ฮอดเมื่อคืน 3 ทุ่ม เขากำลังแบกลงอยู่ อันนี้คนหันมาเล่นขี้ไก่หลายนะครับ ปุ๋ยอันนี้มันแพงครับผม ตาเช้าเลย ขึ้นเสีย 5 โมงครึ่ง แล่นมาฮอด 3 ทุ่มครับ ลงแล้วเนี่ย กลับไปใส่มันหัวต่อ ลงแล้วนะครับ ตัวลูกเหลือตัวแม่นะครับ นี่แหละพี่น้อง เล่นขี้ไก่ กระสอบหนึ่งก็ประมาณ 150 บาท เพราะว่าปุ๋ยเคมีมันแพงเนาะ คนหันมาเล่นขี้ไก่หลาย ใส่อ้อย ใส่มันนะครับ นี่ผมอยู่อำเภอคูเมืองนะครับ สาขา 2 เพิ่น นี่ ร้านอยู่ เฮียหนอน โทรตามนี้เลยนะครับเด้อ อยู่สตึกก็มีนะครับ ลงแล้วสิเลยไปใส่มันหัวต่อครับ อยู่บ้านเถ้าแก่นั่นแหละ ต้องกลับไปสตึกคือเอาใส่มันหัวมา เข้าหน้าฝนแล้ว เฮ็ดนาแล้ว คนมาซื้อปุ๋ยเต็มเลยครับ รถพึ่งบางครับผม แล่น หน้าฝนก็บ่ทันได้เบิดงานแล่นนะครับ เพราะว่าเขากู้มัน กู้มันเพื่อสิเฮ็ดนานะครับ กู้มันออก เพราะว่าเขาปลูกมันในตอนหน้าแล้งนะ มัน 4 เดือน 5 เดือนนะครับ มันหลายช่วงนี้ นี่ครับ ลงแล้วแล้ว สอบละ 150 บาทบ่ ได้ยินเขาเจ้าว่า เข้าอาทิตย์ละสองพ่วง พ่วงหนึ่งนะครับ ขายดีครับ ขี้ไก่คนเล่นหลาย เพราะว่าปุ๋ยนี่มันแพง ปุ๋ยเคมีมันแพงนะครับ ตามที่ผมได้ยินเขาบอกมานะครับ คลิปนี้บ่ได้เกี่ยวกับรถหรอกครับ มาเว้าเรื่องเกษตรเนี่ย นี่ใส่ของมากอะ คือว่าล่ะครับ เขาก็ราคาถูก ต้นทุนแพง ปุ๋ยสอบละพันกว่า หมู่นี้บ่แม่นพุ้นน่ะ สอบละพัน นี่ 1,500 นะครับนี่ หมู่นี้สอบละ 1,500 1,500 สอบละพัน ซื้อขี้ไก่ได้จักสอบ สี่ แปด เจ็ด แปดสอบพุ้น เจ็ดสอบ สอบละพัน 1,500 ก็ซื้อขี้ไก่ได้ 10 สอบแล้ว ขี้ไก่ก็ใช้ดีคือกันครับ ได้ยินเขาว่า อันนี้เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดแห้งอัดเม็ดนะครับ ใส่มาแต่เมื่อคืนแล้ว นี่ คนงานเพิ่นกำลังลงอยู่ ใส่มาคือนอนอยู่นี่แหละครับเนี่ย ฮ้อนก็ฮ้อน แต่เมื่อคืนฝนบ่ตกดีอยู่ บ่ได้คลุมผ้าตัวลูกมา โดนๆ ลงคลิปเทื่อหนึ่งนะครับ บ่ฮู้ว่าสิคิดอิหยังสิลงนะครับ เพราะว่าลงแต่เก่าๆ หลาย เดี๋ยวเอฟซีก็สิเบื่ออีก เพราะแรงงานแล่นหน้าเดียว หน้าฝนนี่สิแล่นไม้ก็สิเริ่มเบิดแล้ว แล่นขี้ไก่ แล่นมัน ส่วนมากสิเป็นมันแหละครับ ช่วงนี้ แล่นกลับไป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 กลับอยู่ ครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะครับ ก็หันมาเล่น ผมก็กราบสวัสดีครับ บ่มีหยังหลาย ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ